ขออนุญาตมาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ฟุตบอลอาเซียนคัพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ กลุ่ม เอ นะครับ เตะกัน เมื่อคืนนี้ครบแล้วนะครับ ทีมชาติไทย เปิดสนาม ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเอาชนะทีมชาติกัมพูชาผู้มาเยือนไปได้ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่คู่หนึ่ง ทีมชาติอินโดนีเซีย บุกไปเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ได้ถึงถิ่นนะครับสองประตูต่อหนึ่ง ผลการแข่งขันออกมาอย่างนี้ ก็ทำให้ทีมชาติไทย เป็นแชมป์กลุ่มนะครับ โดยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า อินโดนีเซียนะครับมีสิบแต้มเข้ากันนะครับ ก็เป็นที่หนึ่งที่สองของกลุ่มนี้นะครับ ผ่านเข้าไป เล่นในรอบรองชนะเลิศต่อไป รอพบ ที่หนึ่งที่สองของกลุ่ม บี ซึ่งจะเตะกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชียร์ไทยแลนด์เมื่อคืนนี้ไม่ผิดหวังนะครับถึงแม้ผลงานบางท่านอาจจะ บอกว่ายังมีจุดอ่อนยังมีอะไรที่ต้องแก้ไขอยู่ แต่ก็ถือว่าทำได้ตามเป้านะครับ ภารกิจในการ เข้าไปป้องกันแชมป์ อาเซียนคัพก็ ยังอยู่ ในเส้นทางนะครับ ส่วน แม่ ลิเวอร์พูลนะครับ ว่าจะไม่พูดถึงแล้ว ลิเวอร์พูลเนี่ยมันน่าผิดหวังจริงๆเมื่อคืนนี้เราแต่ก็ต้องพูดถึงสักหน่อยนะ อุตส่าห์ตลับกับตะนอนนะครับดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลเตะกันหกทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ ออกไปเยือนเบรนฟอร์ด เบรนฟอร์ดนะครับจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับเบรนฟอร์ดนะครับ เบรนฟอร์ดนะครับ เละเทะ พูดอย่างนั้นเลยนะครับ แพ้ให้กับเบรนฟอร์ดไป สามประตูต่อหนึ่ง แพ้แบบ ไม่มีอะไรต้องกังขาวางกันดีกว่านะ ก็ ถือว่าเป็นงาน งานยากนะครับ ซึ่งสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้จัดการทีม รวมทั้งนักเตะเองก็ต้องกลับมาทบทวนอย่างหนักนะครับ ผ่านไปสิบเจ็ดนัด ตอนนี้ อันดับ ก็ยังไม่ อยู่ในโซนที่จะต้องไปแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผ่านไป สิบเจ็ด นัด อยู่อันดับที่ หก เป้าหมายดีที่สุดปีนี้ ก็คือโซน แชมเปี้ยนลีกแล้วลุ้นแชมป์นี่ ลืมไปเลยนะครับ ถามว่ายังพอเป็นไปได้ไหม แหมเพื่อนๆอุตส่าห์ซอยเท้ารอแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นสเปอร์เชลซี นิวคาสเซิลหรือแม้แต่แชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้นะครับ แต่เราดันออกทะเลไปซะซะงั้นเออนะ เอาก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะก็ support กันต่อไปนะครับ มันไม่ใช่วันของเราว่าอย่างนั้นละกันนะครับแพ้ก็ต้องยอมรับนะครับเพื่อนก็มีตีน <laughs> เราก็ต้องกลับมาใหม่ปลุกปลอบจิตใจกลับมาใหม่นะครับหนทางยังอีกยาวไกล นัดนี้พ่ายแพ้ไปก็ยังมีนัดต่อไปนะครับ เหลือในลีกอีกยี่สิบเอ็ดนัดนะครับจากสามสิบแปดนัดผ่านไปแล้วสิบเจ็ดนัด ยังมีงานให้ต้องทำให้ต้องแก้ไข You will never walk alone นะครับ ท่องไว้ท่องไว้ นะครับ ยินดีที่พบกันนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ